ครับใครแชร์แล้วขอให้รวยนะฮะอย่ามาแชร์ให้นะคะ เคลาเคลาคนสวย มากนะวันนี้ขอให้ฟ้า3ตัวไปเลยนะฮะทำไมพูดแมวแมวลูกๆคนเขาพูด ยังไงนะฮะ เฮียยิ้มไว้หนวดครับผมมาผมอันนี้แล้วนะฮะผมพูดถึงกลุ่ม VIP นะแม่นะครับไม่ได้ว่าคนหน้าเพจนะครับผมว่ากลุ่ม VIP ครับนะฮะเดี๋ยวผมจะไปลงให้นู่นแหละครับตอน ในกลุ่มครับเป็นกลุ่มไลน์นะแม่นะไม่ใช่หน้าเพจนะคนหน้าเพจนักไปก่อนนะครับ เพราะว่าพอเข้ากลุ่มปุ๊บไม่มีคนดูหน้าเพจนะครับผมน่าจะยุติการให้เข้ากลุ่มก่อนนะฮะแต่จะถ้าอยากเข้าจริงๆเนี่ย199ครับนะฮะ199เลยนะกลุ่มจะเต็มแล้วประมาณ400กว่านะครับผมเอาแค่กลุ่มเดียวพอ VVIP นะตั้งแต่ไลฟ์สดมาผมมีกลุ่ม VVIP อันเดียวนะฮะนอกนั้นเป็นกลุ่มฟรีหมดเลย นะเพื่อพี่ๆทุกท่านไงเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์เลยนะผมก็เลยให้เข้ากลุ่มฟรีค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ออกมาดูไลฟ์สดกันนะครับอันนี้ก็เลย วันนี้หุ้นเบิ้ลเยอะมากเฮียนะฮะนอยจะเบิ้ลไหมคะนะฮะเบิ้ลไหมเหรอครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับฮานอยเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับไม่ตาดงตาแดงงงมาก
อย่ามาทะเลาะกันก่อนกลับอีก
ทำไมอะ
รักมึงมากกว่าไม่อะกูมากกว่ามึงที่มึงรัก
ไม่กอดคอกันร้องไห้อะ เจออนไม่อยู่ได้เป็นกรรมการอะ อยากได้ VVIP 2สมัคร <laughs> สมัครแอดมินฟรีครับ <laughs> พี่ยีทำงานเหรอ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยจ้ะนะฮะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับนะฮะยอดแชร์ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับมีแต่คนดูไม่มีคนแชร์นะฮะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยจ้ะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะพี่นะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยจ้า สวัสดีค่ะพี่ถาวรพี่อิงพี่โสภาพี่น้ำทิพย์สาธุบารมีปู่นะครับพี่จันศรีนะครับแล้วก็พี่หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับอีกหลายๆท่านเลยนะครับ
ไอ้ทีมมันขายอาหารวัวนะวันหลังก็ให้มันเอามาให้ดิ
อาหารวัวอะไร
อาหารวัวคนท้องอาหารวัวท้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีอาหารขาย
อยากได้อาหารหญ้าสับหญ้านี่ไม่ใช่อาหารอย่างนั้นราคาเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่อะ2 3 400
มันขายส่ง มันขายส่ง
เราไม่ได้เน้นขุนเราไม่ใช่งัวขุน สวัสดีจ้าเมื่อวานลาวเม็ดเดียวปังอยู่ครับ พี่ยินได้เลขอะไรฮะเมื่อวาน เนี่ยเธออะสั่งแล้วเก็บเงินปลายทางก็มาเก็บที่ฉันตลอดอะ
แล้วมีแต่อเนกบุญมาทั้งนั้นจ้า
เฮ้ยอันนั้นอะ1,000 กว่าบาทสั่งอะไรไปอีกอะเสื้อเธออะไรอะ เนี่ยที่เธอใส่เนี่ยเอามา สวัสดีจ้าสวัสดีครับ 2,700 ท่านเลยนะฮะกับสวัสดีครับ นะปังไม่ไหวนะอ้าวใครเอาขยะก็บอกเอาขยะไปทิ้งแล้วทำไมขับขนกลับมาไหม
ขอเล่นละคร
โถทั้ง
เออ ไปทำเอ็มวีเพลงมาผมนะ เล่นละครกัน
สาธุครับสาธุครับนะฮะ มือเดียวสองมือเลย คืออะไรวะ นะสวัสดีค่ะนะฮะงดทะเลาะการจ่าย3อ๋อเจ้าบอลงดทะเลาะการจ่าย300,000นะคะ
เขาบอกว่ามึงเอาเงินไปเลยนะแล้วก็ไปจากชีวิตกู300,000
เอาสิ ฟังไม่ไหวแล้วว่า เด็กทะเลาะกันนะแล้วก็แยกของกันอันนี้ของมึงของกู <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ฝาก add ไลน์ด้วยนะฮะพี่ปุ้ยสวัสดีครับพี่ปุ๋ยใช่ไหมฮะสวัสดีครับปังมากค่ะนะทั้งลาวทั้งหน่อยขอบคุณค่ะยินดีมากๆครับนะฮะอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญนะจ๊ะนะฮะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับลองทายขึ้นมานะฮะเลข3ตัวนี้จะออกมาเป็นเลขอะไรนะฮะปังไม่ไหวแล้วพี่ยิน แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับนะฮะอ่ะตัวแรกเป็นเลขอะไรเอ่ยตัวแรกเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยจ้ะนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแนวทางวันนี้ฮานอยจะออกมาในทิศทางใดนะฮะสปายบอก857นะฮะสปายบอก857นะครับ วันนี้8ก็มานะฮะ สาธุสาธุครับสาธุทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะพี่หนาฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดกันด้วยบาทละ100นะครับ 200 add ไลน์ได้เลยครับนะฮะฝาก add ไลน์ด้วยนะฮะฝาก add ไลน์กันด้วยนะครับ300กว่าท่านตรงนี้พี่จ๋า add ไลน์ให้ผมนิดนึงครับนะฮะ เขามีโปรดีๆนะครับบาทละ100เลยนะฮะบาทละ100กันเลยนะครับนะฮะเสือใบดำเสือดำลอตโต้นะครับเสือดำนะฮะฝาก add ไลน์กันด้วยจ้ะนะฮะ8ค่ะนะฮะสาธุบารมีปู่นะฮะอยากเฮงอยากปัง add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดครับนะครับซื้อแทงที่ไหนไม่เคยถูกเลยเปลี่ยนบ้านดูนะครับนะอ้าวใครว่าเป็น8จ้านะฮะ3มานะฮะ3มาอยู่เด้อ นะฮะใครที่เข้ามาใหม่ฝากแชร์ด้วยคนละ1แชร์นะพี่นะใครไม่แชร์ก็ add ไลน์ก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะฮะลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนดูนะครับเผื่อจะ ปังนะครับ เราพยายามหาบ้านที่ไว้ใจได้นะครับที่มาแนะนำกันนะครับ แต่ว่า ระวังนะครับซื้อแทงกับ ที่อื่นแล้วเขาอาจจะโกงก็ได้นะอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ
มองหาแท็บเล็ตที่มีค่า refresh rate หน้าจอลื่นๆ สวยๆ แบบนี้เนี่ย Huawei MatePad 11 ทำได้ดี
กลับสู่บ้านชายทองอีกครั้ง งงมาก
ฉันได้อยู่ต่อในบ้าน AF
คุณได้ไปต่อนะ
ฉันได้ไปต่อในบ้าน AF
ปกติ AF มันต้องเป็นกระเป๋าลากไหมเหรอวะ
นั่นน่ะดิทำไมมันเป็นถุงดำอ่ะ
ทำไมเป็นถุงดำ งงมากแม่นะสวัสดีจ้าเฮียหมูสวัสดีจ้าพี่ซิมคนสวยนะฮะก่อนเข้าเท่าไหร่อ่ะเฟิร์นก่อนเข้าเท่าไหร่ รบกวนนะครับกับนะฮะกับ รบกวนนะครับฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดด้วยนะครับตัวที่2จะเป็นเลขอะไรนะครับนะแชร์ไป3แชร์แล้วค่ะกลัวเฮียน้อยใจนะเดี๋ยวมันมาอะไรให้ดูอีกโอ้พี่เหลี่ยมนะไม่ถึงขนาดนั้นครับนะฮะตัดพ้อเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เวลาไอ้นี่ คนอื่นเขาแจกเงินก็ไปเอาก่อนนะครับแล้วก็กลับมาหาผมนะผมตอนนี้กำลังปั่นให้อยู่นะฮะกำลังหาทุนมาแจกให้อยู่นะฮะใจเย็นนะครับ บ้านนี้ปังแน่นอนนะครับบ้านนี้ปังแน่นอนนะฮะ เราค่อนข้างสนิทสนมกันมากๆมายเลยนะครับนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับการโกงใดๆนะแอดไลน์ได้เลยนะครับ
แต่นะกินไปอ่ะกินแล้วทำอะไรกินอะไรกินนะ
รีบไลฟ์ให้จบนะเดี๋ยวผมไปกินข้าวเช้าก่อน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะแชร์แล้วค่ะทำไม ไม่ขึ้นผู้แชร์งงนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วลองคอมเมนต์ใหม่นะครับนะขึ้นแฟนตัวยงอยู่นะครับแต่ว่านะไม่ขึ้นผู้แชร์นะครับ ถ้าแฟนตัวยงที่แชร์แล้วจะเป็นแฟนตัวยงบวก1นะครับใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลย add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะจ๊ะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยวันนี้นะครับปังปุริเยแน่นอนนะครับ1975
แล้ว
อ่ะปังแน่นอนนะครับ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะ329หรือเปล่านะครับ329หรือเปล่า
เอาเหรียญ10
แอบดูแล้วค่ะเฮียใช่ไหม แอบดูแอบใช่ไหมครับแอบดูใช่ไหมครับ อ๋อ add แล้วค่ะเฮีย add แล้วค่ะนะฮะขอบคุณมากครับพี่นันทิดานะฮะคนสวยนะครับขอให้ปังๆนะครับขอให้ปังๆนะฮะถูกร้อยจ่ายร้อยถูกล้านจ่ายล้านนะจ๊ะ นะฮะ add ได้เลยครับ add ได้เลยนะครับมือลั่น add ไปเยอะๆนะครับบ้านนี้เขา ปังปุริเยแน่นอนนะครับ32เนี่ยอายุผมไหมนะ แม่หนูวาน แม่หนูวานคนสวย ตัวสุดท้ายจะออกมาเป็นเลขอะไรเลข5หรือเลข7นะฮะลุ้นกันนะครับเลข5หรือเลข7นะครับลุ้นกันนะครับ ช่วงนี้เม็ดเดียวจะปังอยู่นะ เมื่อวาน751เม็ดเดียวนะฮะแตก3รัฐนะครับ แล้วก็เข้า58อีกนะครับ ลุ้นตัวสุดท้ายครับนะฮะ ลุ้นตัวสุดท้ายเลยฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย500ท่านตรงนี้นะเฮียยังไม่กินข้าวเลยค่ะยังเลยครับนะข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย วันนี้น่าจะเบิ้ล3388นะครับถ้ามีเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวรอเม็ดเดียวก่อนนะพี่ครับนะฮะนะลดหุ่นไปในตัวใช่ครับนะฮะลดหุ่น3 กับ <laughs> 8 ตัวเดียวกันค่ะนะฮะแอดแล้วค่ะขอบคุณครับ ปังปังค่ะขอบคุณครับ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดรอเม็ดเดียวจากผมแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเจาะให้นะครับ ลืมเขียนวันที่อีกอะ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมได้เลยจ้ะนะฮะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะอ่ะแคปแล้วสาธุบารมีปู่ได้เลยนะครับนี่สามรัฐเมื่อคืนแตกอะไร นะฮะ ลาวอะไรไม่รู้นะฮะเข้า53ไปแล้ว1นะฮะวิ่งรูดที่5และ3เข้าทั้ง2นะฮะ ฟันที่5นะครับเข้า58นะครับเม็ดเดียวแตกนะฮะ751นะฮะสำหรับเมื่อคืนนะครับแล้วก็หวยอย่างอื่นไม่รู้ฮะไม่ได้ตามผลนะแต่สามรัฐดาวโจนส์นะครับ อ่ะแคปแล้วสาธุบารมีปู่ได้เลยแคปแล้วสาธุบารมีปู่นะครับฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดกันด้วยนะครับนะฮะจ่ายจริงโอนไวแน่นอนนะครับฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ ใคร add แล้วขอให้ปังๆนะพี่นะใคร add แล้วขอให้ปังๆนะฮะแคปแล้วสาธุบารมีปู่ได้เลยแคปแล้วสาธุบารมีปู่นะฮะ ขอบพระคุณมากๆเฮียแม็กชอบลายมือค่ะนะฮะสวยมากๆ <laughs> ลายมือสวยมากไม่ ได้ตั้งใจนิดนึงอันนี้นะครับ แคปแล้วสาธุบารมีปู่ครับนะฮะ แคปแล้วสาธุบารมีปู่ได้เลยนะครับ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะฮะ พี่นิดชัยวงศ์นะครับแคปได้เลยนะครับสาธุสาธุครับเฮงปังร่ำรวยทุกท่านนะฮะขอบพระคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามนะฮะคำพูดอันไหนที่ไม่ดีต้องกราบขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะครับนะฮะเม้นไหนที่ผมไม่ได้อ่านนะครับชื่อใครไม่ได้เอ่ยนะครับนะฮะอันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับนะฮะคอมเมนต์เยอะนะฮะพยายามอยากอ่านให้หมดนะฮะทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆสาธุบารมีปู่ครับสาธุสาธุครับนะเฮงปังร่ำรวยทุกท่านนะฮะเลขทูปวันนี้ได้327นะครับ327นะครับ หรือใครจะแปลทั้งหมดเลยก็ได้นะใครจะแปลเลขทูปทั้งหมดก็ได้นะครับจะเป็น851นะนี้ตัวแปลนะครับ แอดแล้วนะฮะขอบคุณ